โอเคครับ มาแล้ว อ่านะ อยู่ในเกม Far Cry Far Cry สี่กันนี่นะฮะ ในภารกิจอามิต้าในรอบนี้เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะได้ออกจากเกาะไอออกจาก โอ้ยไม่ใช่ อันนี้ตัว e talk ไม่ใช่ ไปหาอามิต้านี่มันทำยากป่านั่นติ โอเค โอเคอ่า กูจะขึ้นไปหามึงยังไงล่ะอามิต้าเอ้ย อยู่ไม่ไกล แต่แต่จะขึ้นไปหายังไง โอเค เข้าไปดูดีกว่า ไหนอามิต้านะ โอเค บนหัวกูเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้ยังไม่ได้เช็คละเอียดเลย มันมีมันน่าจะมีบันไดขึ้นอยู่มั้ง แต่แต่สุดท้ายมันก็เสือกไม่มี ก็เลยจำเป็นต้องออกไป โอเค ตรงนี้ก็เป็นร้านค้า
The Jewel of Kyrat.
โอเค เจอบันไดขึ้นละ โคย โอเค
We have no access there, but we do have
ว่าเถอะ
Amita,
เดี๋ยวมิ ต้า
have something for me?
มึงมีอะไรให้กูเหรอ ได้ นะ
We've been able to free the people of the South, but the North has been cut off from us because of Pagan's invasion.
เรา เรา จะทำให้คนเป็น อิสระแถว
It is time to take the battle to Pagan's doorstep and free the North.
ทาง ด้านล่าง แล้วก็เพื่อโอ้ย จะได้มาทางเหนือแล้วเว้ย Heavy Defense
The main gate is made of blast-resistant concrete. Forget C four or conventional explosives. The defenses will shut everything.
ลืมซี โฟร์ ไปได้เลย
So what do we do?
<laughs> แล้วมึงจะทำอะไร แล้วเราจะทำอย่างไร เรามีแผน
There's a convoy with a chemical truck. I want you to secure it.
มีเขามีคาราวาน ฉันต้องการให้นาย ไปดราว
It is on their place and blast open the gate.
รัส
It'll take us into the north, and you'll be one step closer to Yuma.
แล้วจะทำให้มึงเข้าใกล้ถึงยูมามากขึ้น โอเค จากนั้นก็ให้กูไปทำงานอีกรอบ ภารกิจนี้ชื่อ เย้ Key of the North ในที่สุดก็ได้ที <laughs> ทำไมล่ะ <laughs> ดูนะฮะ ดูฮะผมยังปลดล็อก skill นี้ไม่ได้ครับ โอ้โห นี่ครับ โอเค เสือกมีภารกิจ payback ด้วย ในที่สุดกูก็จะได้ไปถล่มสะพาน yeah fuck you ไอ้สัตว์
Ajay,
อาเจ๊
you're heading for the bridge?
มึงจะไปที่สะพานแล้วเหรอ ใช่
But I'm on my way to intercept the convoy first.
แต่แต่
Screw that, brother.
เขาต้องการจัดการไอ้นั่น
Get the truck just waiting for you to steal from the soldiers.
คาราวานก่อนเถอะ
I'll send you the coordinates. This bridge is a major score for the Golden Path, so don't let Amita take the credit. We're doing this for your father and for all of Kira's blessed children. Remember that.
อือหือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหไม่เป็นไร พ่อมึงแรดมาอะไรแถวนี้ ใส่หัวไปอย่ามายุ่งกับกู เออ ชนเลยกู ถึงสถานที่แล้วครับ อืมแล้วก็โหลดนานอีก นี่กูฟังเพลงอะไรอยู่เนี่ย โอเค exit ออกมา แล้วยังไง ให้กูยึดรถอีกแล้วติ เดี๋ยว เอา เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้กูอยู่เฉยๆไม่มีนะ จู่ๆรถก็ออกมาสปาวเฉยเลยครับ อือหือ capture ใช่ไหม ไหน เอา แล้วจู่ๆทหารก็โผล่ออกมา เฮ้ย กูงงแล้วเนี่ย กูซีเรียสนะเนี่ย โอเค ผมนี่งงเลย <laughs> สงสัยใช้เครื่องนานเกินไปละ ก่อนก่อนมาก่อนมาเล่นเล่น Far Cry นี่ผมก็ แอล แอล ไปหลายรอบอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเค นั่งลง โอเค มีมีดอยู่อันเดียววะ โอเคนั่งแดกเหล้า ตายซะ โอเค มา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  หุบปากซะไอสัตว์แล้วก็เดินมาเย็ดแม่มึง โอเค เทคดาวเลยมึง เข้าไปชิดแล้วไอ้สัตว์ โหเย็ดแม่มึง หวังว่าคงไม่มีมานะ แล้วไอ้สุ่มที่เดินมามันไม่ใช่อันนั้นไง เอารู้แล้วว่ามีคนตาย โอเค ไอสัตว์ยา หวยละ ชิบหายละ หมอบก่อนหมอบก่อน โคตรพ่อมึงปืนกล โอ้ยตะปูก็ติดเฮียอะไรติดหมดเลย เอาดิ อุ้ย เธออย่าอย่าอย่าระเบิด เอาพ่อมึง อย่า โอเค capture ละสัตว์ Right to Royal โอ้โห
I secured the truck. I'm heading to the gate.
แล้วกูจะรีบไป โชคดีนะพี่ชาย โอ้โห สิ่งไม่โคตรได้ลมเว้ย เอาเอา ตรงนี้แมปมันเคยเปิดแล้วครับแต่ว่ามันยัง แต่มันต้องโหลดใหม่นะครับเพราะว่าคอมมันทำงานอะไรเยอะเกินนะครับมีทั้งแฟบมีทั้งเนื้อหาอะไรเต็มไปหมดเลย ฟังเพลงเหรอ อ้าวค้างอีกมึงอย่าค้าง กูขอร้อง ไม่งั้นผมต้องคัดอีกรอบไง ขี้เกียจคัดนะฮะ เอาละครับ มึงมาตั้งด่านอะไรแถวนี้ก็ไม่ได้ผลหรอกครับ อืม โอเค เรียบร้อยเลย อืม เอาแล้วจู่ๆก็เกิดควันแถวนี้เกิดขึ้น นั่นไงไล่ยิงกูละสัตว์ นั่นนั่น โอ้โอ้ โอ้รถบินได้ไอสัตว์ เราหันไปยิงด้านหลังไม่ได้นะ Destroy the gate with the โอ้โห แท็กซี่ดิ เออพ่อมึงพ่อมึงใจเย็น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 อย่าเพิ่งถล่มไอ้สัตว์ อือหือ เย้ ไปเลยเต้ ว้าว ปึ้ง โอเค destroy the truck ใช่ไหมได้เลยพ่อเดี๋ยวป๋าจัดให้นะ ฟูมไอ้สัตว์ โหเพลงแบบได้อารมณ์มากไอ้ห่ามึง พ่อมึงตายเย็ดแม่มึงสไน โอเคได้เวลาสไนละ อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง เนี่ยอย่ามาดูถูก specialist คนนี้นะเว้ย อื้อ โจ้โจ้โจ้โอ้โหยิงไม่โดนสักนัดเลยฮาม อย่าอย่าอย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้า เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย อืม ปอมกูเลือกไม่ถูกเลยว่าจะฆ่าใครก่อนเนี่ย เข้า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  walk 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 ป้อม ไปเลยไปเลยไปเลยอือหือ นี่ โอ้สัตว์ เอาละปุ้ม ไอสัตว์มาเป็นคันรถกูก็มี อาร์ พี จี เว้ย ตูน ตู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  เจ้า เว้ย จอแอดซาวมาแล้วแอดซาวแมนมาแล้ว ไอสัตว์ปุบปากไป
Sabal, I captured the bridge. Patching you in.
Understood, Ajay. We're inbound, but you have Royal Guard units heading your way.
โอเค ทำ
We won't get there in time, brother. It's on you to stop them.
อะไรของมึง Broadcast the message to Kirat โอเค
Children of Kira, Ajay Ghale, the son of the great
ลูกของมอฮันเกลได้
Mohan has taken the bridge that
ได้เอาได้จัดการ สภาแล้ว
this country in two. He has struck a blow for Kira and opened the north again.
โห
I invite all true brethren of faith to rise up now and join the struggle to save your country, save your way of life.
โอเค ว่าแต่มีให้เติมกระสุนไหมเนี่ยแถวนี้เนี่ย โอเค โอ้มากันละ เย็ดเค จังซี่ติ โอ้โห เร็วรีบพิวรีบพิว อือหือ แต่กุญแจมาทีนี่คือแบบเสียเสียเลือดไปเยอะหน้าดูเลยนะอือหือ พ่อมึงตาย ควย โอ้ยสัตว์ พ่อมึงตายอือ พ่อมึงมากันเต็มเลยทั่วสารทิศเย็ดแม่มึง เอาใหม่นะฮะเอาใหม่เอาใหม่ กูว่านานเกินแล้วนะ เมื่อไหร่จะโหลดเสร็จเนี่ย โอเค เอากระสุนอะไรมาให้หมดนะฮะ กระสุนอะไรมีครบแล้วตอนนี้ โห โอเค repel repel ไอสัตว์ ยังยังไม่เห็นยังไม่เห็น มาเป็นคันรถกูก็จะบึ้มนี่แหละ รอพวกมันขึ้นมาดีกว่าครับแบบนี้ โอเค อยู่ตรงหน้าประตูอย่างนี้ ชิบหายละ Hide the house เลยครับตอนนี้ พ่อมึงตายยากชิบหายเลย พวกนี้แม่งใส่เกราะ เฮ้ย snipe snipe เหรอ มึง snipe เหรอ ถึงเห็นก็ตายซะ เฮ้ยระเบิด ดูม ดึงออก เอาว่าแต่กูปาไปทำไมเนี่ย โอ้โห ส่งระเบิดไป เขาส่งมาเราส่งกลับ อย่างนี้เลยนะ พวกมึงเนี่ย โอเค เฮ้ยอย่าเฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่พ่นไฟสัตว์ โอเคต้องใช้ละ ไปเลย ไปเลยเดี๋ยวนี้ก่อนปืนไฟปืนไฟไอ้โคตรพ่อม ไอ้สัตว์ เนี่ยไอ้เฮียวี่เนี่ย บึม ไม่เหลือไอ้สัตว์
The Golden Path has arrived at the bridge and stands ready to help you. Go meet them, brother, and be proud of what you've done.
โอเค ตอนนี้พวกเรากำลังจะมาแล้ว โอเค reach the rebel
Ajay, son of Mohan Gale, all of Kyrat owes you today. With you at Sabal's side,
โอเค
the gods will receive the glory they deserve once again. Thank you.
โอเค thank you จากนั้นก็สูบบุหรี่ไป เย้ Key up to the north เรียบร้อยแล้ว ในที่สุดก็ได้ อี เอ็กซ์ พี มาแต่ว่าเงินก็อาจจะอันนั้น ไหนดูซิ skill นี้ คอร์สไปสาม จัดมา โอเค เรียบร้อย อัพ skill ได้แล้ว เดี๋ยว เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ เราก็ได้ปลดทางเหนือไปเรียบร้อยแล้วฮะ เราสามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้นะฮะ โอเคแล้วฮะ สำหรับ part นี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไฟล์วิดีโอเต็ม <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้ว